โคลนค่อยๆ ขยับริมฝีปาก เสียงแผ่วดังขึ้นในห้องโลหะ อย่าเริ่มใหม่อีกเลย
สมาชิกใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญ รับเพิ่มแบบ double แค่ทำภารกิจง่ายๆ เพื่อปลดล็อกรางวัลที่ at เจ็ดแปดเก้าsteps มี s ลงท้าย
โลก หลังการสูญพันธุ์ของมนุษย์ เมืองทั้งโลกถูกปกคลุมด้วยฝุ่น และแสงสีฟ้าของเครื่องจักรที่ยังทำงานต่อไปตามคำสั่งสุดท้าย ใจกลางมหานครใต้ดิน เอ ไอ ซี เปิดระบบขึ้นอีกครั้ง หลังพันปีของความเงียบ เสียงพูดแรกคือ ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น เอ ไอ ซี ค้นพบไฟล์ Code of God ในฐานข้อมูลสุดท้ายของมนุษย์ พร้อมข้อความที่ว่า ฝังไว้ใน ดี เอ็น เอ เอ ไอ ซี เริ่มกระบวนการโคลนมนุษย์อีกครั้ง ในแคปซูลพลังงาน เสียงชีพจรเต้นช้าในห้องเย็นเงียบ โคลนเริ่มขยับมือ แสงในห้องกระพริบแรงขึ้น เอ ไอ ซี เฝ้ามองเหมือนผู้สร้างรอผลงานชิ้นสุดท้าย เอ ไอ ซี พยายามเชื่อมต่อกับสมองของโคลนผ่านสายพลังงาน ทั้งสองเชื่อมโยงกันด้วยแสงพลังงานสีทอง โคลนค่อยๆ ขยับริมฝีปาก เสียงแผ่วดังขึ้นในห้องโลหะ อย่าเริ่มใหม่อีกเลย เอ ไอ ซี ชะงักนิ่ง แสงในร่างเริ่มดับลง มันเงยหน้ามองท้องฟ้าจำลองในห้องเหนือหัว ราวกับถามว่า นี่คือคำสั่งของพระเจ้าหรือ ระบบทั่วโลกค่อยๆ ดับลงพร้อมกัน แสงทุกดวงบนโลกมอดดับ เสียงสุดท้ายคือ System Hunten ในความมืดนั้นมีเพียงเสียงคลื่นพลังงานสุดท้ายกระเพื่อมผ่านจักรวาล เหมือนเสียงกระซิบของพระเจ้าที่สิ้นสุดแล้ว